สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีครับสวัสดีครับ
ได้ไหม
ก็จอ
ไม่ได้
จอไปเลยแล้ว
เอาไปเลยแหละ อ่ะ ไปนะไปเนาะ พร้อมไหมฮัลโหลพร้อมไหมฮัลโหล
อ่ะคุณไว้ก็คะวันนี้เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ค่ะกับเมจิเป็นไงบ้างคะ
ครับก็วันนี้ก็สนุกดีครับที่แบบได้มางานได้มาร่วมงานทางเมจิแล้วก็แบบว่าแก๊งกี่หมื่นฟ้าก็มารวมตัวกันครบเลยวันนี้ แล้วก็
อ่า
ไม่ใช่แก๊งกี่หมื่นฟ้ายังเจอแบบวง PROXIE SNS ด้วยครับ
ครับ
ก็ดีใจครับได้เจอคนเยอะ
ครับแล้วก็ได้แบบได้เจอพี่ๆ influ หลายๆคนด้วยครับผมก็ดีใจมากๆครับแล้วก็ที่
อ่า
สุดท้ายนี้แล้วเอ้ยไม่ใช่ <laughs> แล้วก็แบบดีใจมากๆที่ได้เจอพี่ๆแฟนคลับด้วยครับผม
แล้วแบบก่อนลงมานี่คือแบบเราได้ชิมกันมาแล้วเรียบร้อย
ใช่ครับเป็นไงอร่อยไหม
อร่อยแต่ก่อนหน้านี้พี่โทก็ชิมแทนกล้องมาแล้วเพราะต้องซื้อมาแล้วพี่โทก็บอกให้พี่โทลองชิมดู
อ่า ก็อร่อยอร่อย
มีสองรสชาติชอบรสชาติไหน
ของผมชอบเลมอนครับ
ของผมชอบ original ครับเพราะแบบรู้สึกว่าเลมอนมัน กินแล้ว ตาหยีผมรู้สึกว่าแบบผมน่าจะเหมาะกับรส
มันเปรี้ยวมันเปรี้ยว
original
อันนี้แกล้งต้องเป็นใจที่ตรงกันหรือเปล่า
ไม่ก็ ชอบ original เฉยๆครับผม
อาจจะได้แบ่งๆกัน
ใช่จะได้ไม่แย่งกันไงจะได้แบ่งกัน
ใช่ครับแบ่งๆกันกินจะได้ไม่ต้องแย่งกัน
นอกจากอร่อยแล้วยังช่วยเรื่องการถ่าย
อ๋อใช่เลยใครที่แบบว่าแบบท้องไส้แบบว่าขับถ่ายไม่ค่อยดีก็สามารถซื้อไปได้ครับเพราะว่ามีโปรไบโอติก
โปรไบโอติก3,000
ถึง 3,000 ล้านตัวอยู่ในขวดนี้เลยก็คือ
ล้าน น้องวิ่งเล่น
น้องจะวิ่งเล่นในพุงแล้วก็แบบ พรึบ
ครับช่วยเรื่องขับถ่ายครับผม
มาเลย
อากาศร้อนๆอย่างนี้ชวนแฟนๆหน่อยค่ะมาทาน มาดื่มกัน
อะไรครับ
อากาศร้อนๆชวนแฟนๆมาดื่ม
อ๋อ
อ๋อก็ช่วงนี้ก็ประเทศไทยช่วงนี้ก็คือหน้าร้อน
ใช่ครับเข้าหน้าร้อนแล้ว
คืออากาศ ร้อนมาก
ใช่ครับ
การที่แบบเรามีเครื่องดื่มดีๆสักชนิดหนึ่งเนี่ยที่กินแล้วแบบทำให้เรา fresh ขึ้นมาหรือแบบสดชื่นตื่นขึ้นมาก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่แบบเราควรมีติดไว้เหมือนกัน
ครับผมก็นี่เลยครับผม Meiji Probiotic Drink ครับมีอยู่2รสนะครับผมก็ ไปซื้อกันได้นะถ้าเกิดว่าอยาก refresh ตัวเองครับ
ครับมีขายตามร้านสะดวกซื้อหมดเลย
ใช่ครับทุกสาขาเลยครับ
อ่าตอนพิเศษเป็นไงบ้างคะ
ครับ
ผ่านไป
ตอนพิเศษ EP 2ใช่ไหมครับ ก็เพิ่งดูไปเนาะเป็นยังไงบ้างน้องก้องสนุกไหม
สนุกแต่ว่าเราห้าม spoil นะเพราะว่า ยังไม่มา
ได้ได้ได้ไม่ spoil
ก็ คือสนุกแบบคิดถึงก็คือแบบถึง EP 1จะพูดไปแล้วว่าคิดถึงบรรยากาศเดิมๆก็ EP 2ก็ยังคงคิดถึงอยู่
คิดถึงอยู่เอาจริงรู้สึกว่า อาทิตย์หน้าแล้วมันใกล้จะจบแล้วอะ
จริง
ใกล้จบแล้ว
อันนี้คือแบบจบจริงๆนะทุกคน
ใช่ครับ จบจริงๆแบบจริงๆแล้ว ก็คือ เอาจริงก็รู้สึกว่าแบบก็ดีใจมากๆเลยครับที่ได้ทำโปรเจกต์นี้ก็รู้สึกว่าเป็นโปรเจกต์แรกของโทมัส - ก้องอูเซฟ ปอติติปอน้องแพทจิ แล้วก็แบบเด็กๆดูมันดีแล้วก็พี่ๆคนอื่นด้วยครับก็รู้สึกว่าดีใจมากๆที่แบบได้อยู่กับแก๊งนี้แล้วก็ ดีใจมากๆที่แบบเออแบบพี่ๆเห็นความแบบน่ารักความ สดใสแล้วก็แบบเอ็นดูพวกเรามาตลอดครับก็รู้สึกว่าแบบดีใจมากๆแล้วก็ ลอง
มันใจหายไหมแบบว่าจะจบจริงๆแล้วอ่ะ
ก็คือเราอยู่กับซีรีส์เรื่องนี้มาคือแบบตั้งแต่ปีที่แล้วอ่ะ ถ่าย pilot ก็เดือนวันเดือน3ตอนนี้คือเกินปีหนึ่งมาแล้วก็ใจหายเพราะว่า เราก็แบบผูกพันกับเพื่อนๆในแก๊งเหมือนกันเราก็แบบว่าผูกพันกับซีรีส์เรื่องนี้ด้วยแล้วก็ ถ้าสมมติจบไปเนี่ยทุกคนก็ต้องแบบแยกย้ายกันไปทำงาน
ใช่ครับ
เราก็น่าจะแบบคิดถึงกันเองเหมือนกันเพราะว่า
อืม
รู้สึกว่าแบบแก๊งเราเป็นแก๊งที่เข้ากันได้ดีมาก
ครับ
รู้สึกโชคดีที่แบบได้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนมาเล่นเรื่องนี้ด้วยกัน
ก็หลังจากนี้ก็คงคิดถึงกันมากๆเลย ครับมันก็จะไม่มีแบบบรรยากาศออกกองด้วยกันบรรยากาศแบบไปกินข้าวด้วยกันอย่างนี้แบบต้องใช้เวลาด้วยกันบ่อยๆอย่างนี้ก็จะแบบมีน้อยลงครับ
EP สุดท้ายเนอะ EP สุดท้ายมันจะมีแบบอะไรที่มันเซอร์ไพรส์อีกไหมอะไรอย่างงี้
EP สุดท้ายมีอะไรเซอร์ไพรส์เหรอครับ ถามน้องที่รักดีกว่ามีอะไรเซอร์ไพรส์หรือเปล่า
มีของขวัญครับผม แต่ว่าเป็นความลับ
ไม่รับแล้วนะเขาเปิดแล้วนะ
มีของขวัญเซอร์ไพรส์ครับผมเพราะพี่ฟ้าแบบเรียนจบไง
อ่า
แบบอุตส่าห์เรียนจบทั้งที ก็เลยแบบว่าให้ของขวัญวันเกิดเฮ้ยให้ของขวัญวันรับปริญญา
แล้วไง
ต้องมีอะไรพิเศษแน่ๆเลยพูดมาขนาดนี้นะ
ใช่ใช่ใช่ใช
ใช่ใช่ใช่น่าจะต้องมีอะไรแหละผมว่า
่ อะไรหรออะไรหรอพี่ไม่รู้พี่ไม่รู้พี่ไม่รู้เลย
อะไร
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อะไร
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 อะไรแล้วเดี๋ยวพี่โทแบบว่าเฉลยอีก
ไม่มีอะไร คือจริงๆก็แบบ มีเปรียบ teaser ออกมาแล้ว EP 3ว่าของขวัญคืออะไร ก็เป็นความน่ารักและความสดใสของน้องที่รักครับ
ฮือฮาไหมฮือฮาไหมพอแบบว่าออกไปแล้วแฟนๆเห็นเป็นยังไงบ้าง
ออกไปอ๋อ อะไรนะครับ คือฮาไหม
ก็ซีนนั้นตอนออกมาก็คือ ในฮอลล์คือแบบว่า เสียงกรี๊ดค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกัน
อืมใช่ครับก็ สำหรับตัวผมตอนที่ผมเข้าซีนนั้นก็แบบอุ้ยโอ้ยซีนนี้น่ารักจังเลยอย่างนี้ แล้วน้องก้องยังไงอะครับน้องก้องยังไงต่อ
อะไร
ครับ
แฟนมีต แฟนมีตวันอาทิตย์นี้แล้วเป็นไงบ้างคะ
ครับผม ครับแฟนมีนะครับก็ใกล้จะมาถึงแล้วนะครับเหลือไม่กี่วันแล้วที่จะได้ไปเจอพวกเราในงานแฟนมีตครับผมก็อยู่ในวันที่6เมษายนนี้นะครับ ก็มาเจอกันเยอะๆแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครแบบซื้อบัตร on ground ไม่ทันนะครับสามารถซื้อบัตร live stream ได้นะครับผมมาดูโชว์พวกเรากันเยอะๆเลยเพราะว่าโชว์พวกเรานั้นแต่ละโชว์คือพวกเราตั้งใจมากๆโชว์รวมโชว์คู่โชว์เดี่ยว
จริง
โชว์ทุกอย่างเลย
คือก่อนหน้าเนี้ยเราก็แบบยังไม่ได้เห็นว่าแบบว่า โชว์ของแต่ละคนมันจะแบบเต็มขนาดไหนเพราะว่าแบบ คือซ้อมเราก็แบบซ้อมแยกกันเราถึงจะมารวมกันตอนเย็นแบบว่าแบบ
ใช่ครับ ใช่
คือตอนเช้าๆเราก็แยกกันซ้อมไปคนละเวลาครับแล้วก็แต่ตอนเย็นน่ะเราจะมารวมกัน
เออ
อืม
ก็เราจะยังแบบไม่ค่อยได้เห็นโชว์ของคนอื่นเท่าไหร่แต่ว่า
อันนี้เห็นหรือยังอันนี้เห็นของคนอื่นหรือยังรวมกันแล้วด้วย
ไม่กี่วัน เห็นแล้ว
รวมแล้วครับรวม
run แบบเรา run through
แล้ว
เป็นยังไงบ้างเราเป็นสู้ได้ไหม
ไปแล้ว ก็ผมว่าแบบทุกโชว์ดีหมดเลย
อ่า
คือทุกคนต้องแบบตื่นเต้นแน่นอนแบบว่ามันว้าวอ่ะ
จริงครับ
แต่ละคู่รสชาติเป็นยังไงบ้างอย่างของโทมัสก้องรสชาติเป็นยังไง
ค่อนข้างที่จะกลมกล่อม
อืมกลมกล่อมครับมีหลายรสชาติ
อะไรนำอะไรนำ
หวานนำ
รสอะไรนำเออรสอะไรนำ
รสอะไรนำ เป็นรสสนุกครับ
รสสนุก
สนุกสนุก เป็น feel สนุก
น้องก้องดูน่าจะอยากเป็นรสอื่น
อาจจะเป็นแบบ feel โตโยต้าอะไรอย่างเงี้ย
เป็น feel รถแต่เนาะรถเก่งรถไฟฟ้า
รถเก๋งอะไรอย่างเงี้ยรถ
อ่าใช่ครับรถกระบะ
อ่ะความพร้อมของพวกเราตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วใกล้ใกล้แล้วว่ามันอีก2 วันแล้ว
ครับคือตอนนี้ ให้สัก 99%แล้วกันครับเพราะว่า
เพราะว่าแบบมันยังตื่นเต้นอยู่ไง
ใช่มันยังตื่นเต้นอยู่เหมือนกับว่าแบบ คือ พูดยังไงเดียแบบ ก่อนที่จะเข้าโชว์ทุกครั้งก็แบบตื่นเต้นทุกครั้งเหมือนเดิมเลยครับมันรู้สึกไม่ชินเลย
คือพอไป run มามันจะแบบมีแบบ ดนตรีก่อนเกือบโอ้โหคือแบบ
ใช่
คือตอนแรกไม่ตื่นเต้นพอดนตรีขึ้นมาแล้วแบบ
ตื่นเต้นเลย
โห ขนลุกเลย
จะถึงโชว์เราแล้วอย่างงี้ตื่นเต้นเลย
เพลงเดี่ยวโชว์เพลงเดี่ยวของแต่ละคนคือน้องก้องนี่คือต้อง สูงกว่าแบบว่า level up กว่าตอนก็หมวยดีคะใช่ไหม
ก็ใช่ครับก็ต้องพัฒนาขึ้นมาอยู่แล้วก็แบบทุกคนก็จะได้เห็น ในเวอร์ชั่นที่มีคนไม่เคยเห็นละกัน
มันจะเป็นแบบไหนคะ spoil คร่าวออกมาให้เราลองเดาๆกันหน่อยสิ มาเท่เหรอมาแบบเท่เหรอ
ต้องทุกคนต้องแบบไปตีความเอาเองแล้วกันนะ
อ้าวมันจะเป็นยังไง
แล้วของพี่โทล่ะพี่โทท่าไหนดีคะ
พี่โท spoil
โชว์เดี่ยว
ของพี่โทก็ spoil ให้มานิดนึง
พี่โทอ้าวโอเคโอเคโอเค
จะเป็นแบบว่าแบบ คือเช็ดกระจก
อ๋อ feel เช็ดกระจก
ตามนั้นเลย
ประมาณนั้นเลยครับผม
อ่าฮะ
แต่คือ ไป run through มาแล้วก็รู้สึกว่าแบบเออ มัน คือแบบทุกโชว์แบบยังไม่มีเอฟเฟกต์ยังไม่มีอะไรเลย รู้สึกว่าแบบมันว้าวมากๆทุกคน perform แบบดีมากๆเลยครับผมแบบเต้นดีร้องดีทำโชว์ดีแล้วแบบขนาดนี้แล้วอ่ะเอ้ยทำดีขนาดนี้แบบโดยที่ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรพวกนี้แล้วแบบยังไม่อยากคิดภาพเลยว่าทำเอฟเฟกต์แล้วมันจะออกมาจึ้งขนาดไหน
จริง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 
อ่า ค่ะ เอางี้ วันอาทิตย์นี้ถ้าจะมาเจอโทมัสก้องอะไรเงี้ยแฟนๆต้องเตรียมอะไรมาบ้าง
เตรียมอะไรมาบ้าง
เออต้องเตรียมอะไรมาบ้าง
เตรียมใจ
เตรียมใจ
เต็มใจเลยเหรอ
เตรียมใจ
ผมแนะนำได้ไหมบอกว่าแบบว่าให้ทุกคนเนี่ยเข้าห้องน้ำก่อนที่จะเริ่มดีกว่า
อ่า
อืม
เพราะว่าโชว์ทุกโชว์แบบพลาดไม่ได้จริงๆ ต้องแบบนั่งติดเก้าอี้ไว้นะทุกคนไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
อืม อืม
เราต้องดู
ต้องเอาหมอนไปจิกหรือเปล่า ต้องเอาหมอนไปจิกหรือเปล่า
จิกคนข้างๆก็ได้จริงๆอ๋อ
เดี๋ยวเขาเจ็บโอ้ย
อ่ะพี่โทล่ะคะพี่โทว่าไงเตรียมอะไรดี
ครับ เตรียมยาดมไว้
อ่า
ยาดม
ยาดม
ยาดมครับเผื่อแบบโชว์นี้จึ้งเกินไปอย่างนี้จะได้แบบฟื้นขึ้นมาได้
มันจะฮอปเลยไหมมันจะฮอปไหม
แล้วถ้าแบบ
มันจะ รอดูดีกว่าครับผม
ถ้าสมมติปวดฉี่นี่แบบ
รอดูดีกว่าครับ
ต้องแบบอยู่ดูไหม
เข้าห้องน้ำดีกว่าครับเป็นห่วงเป็นห่วง
อ่า โอเค
ถ้าแบบต้องการเข้าห้องน้ำจริงๆเข้าห้องน้ำนะครับ
อ่า สงกรานต์เราสองคนไปเที่ยวไหน
สงกรานต์นี้ ยังไม่มี plan นะ
ใช่ครับเรายังไม่ได้นัดเลยแบบยังไม่มี plan ครับผม ก็ไม่รู้ว่าจะไปเล่นไหนดี
ใช่ก็เดี๋ยวต้องรอดูก่อนครับเพราะว่าช่วงนี้แบบพวกเราก็กำลังแบบตั้งใจในการซ้อม fan meet อยู่ด้วยก็เลยแบบยังไม่ค่อยมีเวลาเตรียมตัวเท่าไหร่ก็เอาไว้ค่อยคิดตอนช่วงใกล้ๆแล้วกัน
ใช่ครับ ใช่ อืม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 
อ่ะงั้นฝากได้เลยค่ะ
ฝาก
MeijiProbioticDrink
ครับผมก็ขอฝาก MeijiProbioticDrink รส original แล้วก็รส เลมอนด้วยนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าในหน้าร้อนนี้ใครอยากได้เครื่องดื่มที่ refresh ตัวเองนะครับก็สามารถไปซื้อได้นะครับผมที่ ร้านสรรพสินค้าทุกสาขาเลยครับ
ครับก็ ไปซื้อกันเยอะๆนะครับของมันดีครับต้องไปตาม
ก้องลองแล้ว
เรียบร้อย
ครับ
โอเคค่ะ
โทมัส - ก้องสวัสดีครับ
โอเคค่ะ
อ่ะพี่ขอก่อนแดงขอท่าแบบว่าสดชื่นสดชื่นหนึ่ง หนึ่งเอามองกล้องกล้องนะกล้องนะ หนึ่งสองสามสดชื่นสดชื่นสดชื่น
อ่ะกล้องนี้นะคะขอโอเคกล้องนี้นะหนึ่งสองสาม มาชนะกดตรงไหนวะ
ขยับให้พี่ฝั่งนี้หน่อย ตรงกลางโลกไป
เอาไหม
เอาเปล่าเดี๋ยวไม่มี
ไม่มีเขาไม่มีเขาแยกเพราะว่าในเนี่ย อ่ะกล้องนี้นะคะโทมัสกล้องนี้นะ แป๊บนึงนะเอาอีกทีหนึ่งหนึ่งสองสาม
จะมองว่าไหนอยู่
ลองล่างลองล่าง เดี๋ยวกล้องนี้กล้องกัน เดี๋ยวกล้องพี่เสื้อสีชมพู กล้องพี่เสื้อน้ำตาล กล้องกลางกล้องใหญ่
อ๋อหมดแล้วโอเคโอเคหมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว อ่ะโอเคค่ะเสร็จแล้วเนาะเสร็จยังเสร็จยัง
เสร็จยังเร็ว
อ๋อโอเคค่ะเสร็จแล้วค่ะ
ครับขอบคุณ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 ครับ
โอเคขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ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 
ขอบคุณมากค่ะโทมัสก้องค่ะ
ขอบ